เราคงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าห้องน้ำในปัจจุบันมีส่วนสำคัญต่อชีวิตประจำวันของเราอย่างมากนะครับ อย่างบอสเองบอสจะให้ความสำคัญกับห้องน้ำของบอสเป็นพิเศษนะครับ อย่างฝารองนั่งของโถสุขภัณฑ์นะครับ เป็นส่วนสำคัญในการที่จะทำให้ห้องน้ำของเราดูสะอาดและน่าใช้มากขึ้นนะครับ แต่ก็มีหลายเหตุผลครับที่ทำให้บอสต้องเปลี่ยนฝารองนั่งอยู่เป็นประจำ
อย่างแรกเลยครับคือ ความเก่าสีหมองเป็นไปจากเดิมเพราะระยะเวลาหรือการใช้น้ำยาทำความสะอาดที่มีฤทธิ์แรง ส่วนอีกอย่างหนึ่งครับ คือเกิดการแตกชำรุดตกกระแทกบ่อยๆ รวมถึงบัมเปอร์หลุด
ทีนี้หลายคนคงเริ่มสงสัยแล้วนะครับว่าบอสมีวิธีการเปลี่ยนฝารองนั่งของโถสุขภัณฑ์ยังไงนะครับ มันง่ายมากเลยครับ เดี๋ยวบอสจะทำให้ดูครับ
ฝารองนั่งโถสุขภัณฑ์มีหลายแบบด้วยกันนะครับ แบบแรกที่เราจะมาดูวิธีการเปลี่ยนฝารองนั่งกัน คือแบบ Top Fix นะครับ เมื่อเราถอดฝารองนั่งชิ้นเก่าออกไปแล้ว ให้ใส่แท่นยางรองรับชุดหูไปที่รูของโถสุขภัณฑ์นะครับ แล้วกดลงไป จากนั้นนำฝารองนั่งประกอบเข้าไปที่โถสุขภัณฑ์ นำสกรูใส่ลงไปในรูของข้อต่อบานพับของฝารองนั่งนะครับ จากนั้นขันสกรูให้แน่นครับ แล้วปิดฝาครอบสกรู ลองปรับฝารองนั่งให้เข้าที่ตามแนวริมโถสุขภัณฑ์ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้เรามาดูวิธีเปลี่ยนฝารองนั่งอีกแบบนะครับ คือแบบ Quick Release เมื่อเราถอดฝารองนั่งชิ้นเก่าออกไปแล้วนะครับ ให้ใส่นัดยางสีดำลงไปในรูของโถสุขภัณฑ์ แล้วให้นำข้อต่อบานพับมาวางประกบครับ นำสกรูใส่ลงไปในรูของข้อต่อบานพับ แล้วก็ขันสกรูให้เข้าไปเชื่อมติดกับนัดยางสีดำที่อยู่ข้างในให้พอหลวมๆก่อนนะครับ จากนั้นนำฝารองนั่งสวมไปที่รูของข้อต่อบานพับดูนะครับ และจัดวางฝารองนั่งให้พอดีกับโถสุขภัณฑ์ เมื่อฝารองนั่งพอดีกับโถสุขภัณฑ์แล้ว ให้ยกฝารองนั่งขึ้นเป็นแนวตั้ง โดยกดปุ่มด้านข้างของข้อต่อบานพับที่อยู่ด้านในของฝารองนั่ง แล้วเราก็ขันสกรูให้แน่นเพื่อเชื่อมติดกับนัดยางสีดำที่อยู่ข้างในตัวโถสุขภัณฑ์ และใส่ฝาครอบโครเมียม จากนั้นถือฝารองนั่งเป็นแนวตั้งนะครับ และกดลงสวมเข้ากับโถสุขภัณฑ์ได้เลย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมครับ การเปลี่ยนฝารองนั่งแบบ Quick Release ไม่ยากเลย
แต่ถึงการเปลี่ยนฝารองนั่งของโถสุขภัณฑ์จะเป็นเรื่องง่ายนะครับ แต่การดูแลรักษาเพื่อไม่ให้เกิดการชำรุดก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกันนะครับ
ถ้ามีปัญหาฝาตกกระแทกบ่อยๆ ลองเลือกใช้ฝารองนั่งแบบ slow closing ดูสิครับ บอสเชื่อว่าปัญหาแบบนี้จะหมดไปอย่างแน่นอน อย่าลืมสังเกต bumper ด้วยนะครับ ถ้าหลุดควรซื้อมาเปลี่ยนเลยทันที หรือหากพบว่าฝารองนั่งโยกคลอน ให้ขันยึดสกรูให้แน่น เพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นได้ครับ
และที่ขาดไม่ได้นะครับควรทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ โดยใช้ฟองน้ำกับน้ำสบู่เหลว หลีกเลี่ยงวัตถุที่ทำให้เกิดรอยขีดข่วนนะครับ หรือน้ำยาทำความสะอาดชนิดรุนแรง เพื่อรักษาพื้นผิวของฝารองนั่งด้วยนะครับ แค่นี้ทุกคนก็จะมีห้องน้ำที่สะอาดและใหม่อยู่เสมอเหมือนกับบอสแล้วนะครับ ถ้าบอสทำได้บอสเชื่อว่าทุกคนก็ทำได้ครับ